นางลูกไม่รักดี ออกไปกับผู้ชายจนค่ำมืด ถ้าคนอื่นรู้เข้าฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
ทำไมแม่ต้องทำตัวไร้เหตุผลแบบนี้ด้วย หนูก็แค่ออกไปข้างนอกกับไม้มาไม่เห็นจะมีอะไรเสียหายสักหน่อยทำไมแม่ต้องโวยวายใหญ่โตขนาดนี้ด้วย
เถียงคำไม่ตกฟาก แกออกไปกับผู้ชายมาทั้งวัน กลับมาค่ำมืดแบบนี้ แล้วมันยังไงแล้วมันยังไงมันยังไงฮะมันมันยังไงฮะถ้าคนอื่นเอาแกไปพูดว่าแกลั่นแกลั่น แกก็ไม่สนใจใช่ไหม
หนูไม่ได้ทำอะไรผิดทำไมแม่ต้องสนใจด้วยว่าไอ้พวกปากหอยปากปูมันจะพูดว่าอะไร ในเมื่อมันไม่ใช่ความจริง
นางเลไล
แต่ถ้าแม่อยากให้เป็นความจริง ก็ได้ คราวหน้า หนูจะหนีตามไม้ไป แล้วก็จะไม่กลับมาจะได้สมใจแม่ พอใจหรือยัง
เลไล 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 ลงมาเดี๋ยวนี้นะเลไล
ทำไม แม่ไม่เคยเข้าใจหนูเลย
น้าเฟืองครับ
เพราะเธอคนเดียว เธอทำให้ลูกทะเลาะกับฉันแบบนี้
ผมขอโทษนะครับน้าเฟือง ถ้ามีอะไรที่ผมพอจะทำให้ได้นะก็
ออกไปจากที่นี่ซะ ยิ่งเธออยู่ที่นี่นานเท่าไหร่ เรไรยิ่งเสียหายมากขึ้นเท่านั้น ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ
ครับ ผมเข้าใจแล้วครับ
ฉันจะคืนค่าเช่าให้เธอ จะได้ไม่ต้องติดหนี้อะไรกันอีก
ไม่เป็นไรครับ น้าเฟืองเก็บไว้ให้เรไรเถอะนะครับ ผมขอตัวไปเก็บของก่อน ผมลานะครับ
ถ้าหากว่ารักจบลงด้วยความแค้น เธอจะยังอาแค้นรักมันอยู่ไหม ถ้าหากว่ารัก